เลือกตั้ง หกหก ทางออกธุรกิจแฟรนไชส์ไทย จากการพูดคุยกับกูรูแฟรนไชส์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า หลังการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่จะทำให้เศรษฐกิจและภาคธุรกิจมีแนวโน้มเติบโตขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจในระบบแฟรนไชส์จะมีการเติบโตขึ้นอย่างมากแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า อีกทั้งไทยได้เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี ปัจจัยที่จะทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยมีการเติบโตมาจากการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ และเดินหน้าระบบสาธารณูปโภคต่างๆของรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะทำให้ภาคธุรกิจต่างๆกล้าที่จะทุ่มงบประมาณขยายการลงทุน มีการจ้างงานมากขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวและบริการ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร ภัตตาคาร ธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ ผับบาร์ แฟรนไชส์ยังเป็นธุรกิจสร้างงานสร้างอาชีพครึ่งปีหลัง หกหก ปัจจัยเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวเร็ว ประชาชนมีรายได้และออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น เมื่อมีรายได้มากกว่าเดิมจะทำให้หลายๆคนอยากนำเงินมาลงทุนทำธุรกิจเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับความนิยมหลังจากการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ เพราะจะเป็นทางลัดในการทำธุรกิจ มีความเสี่ยงน้อยกว่าการเปิดร้านเอง แฟรนไชส์อาหารเครื่องดื่มยังคงได้รับความนิยมลงทุน ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธุรกิจแฟรนไชส์มีมูลค่าราวๆ สามแสนล้านบาท มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ต่อปี และแต่ละปีมีผู้ประกอบการรายใหม่สนใจเข้าสู่ธุรกิจแฟรนไชส์กว่า สองหมื่น ราย ซึ่งแฟรนไชส์อาหารที่คาดว่าจะขยายตัวได้ดีหลังเลือกตั้งส่วนใหญ่จะเป็นแนวสตรีทฟู้ด ก๋วยเตี๋ยว สเต็ก ปิ้งย่าง ตามสั่ง อาหารญี่ปุ่นเกาหลีเป็นต้น แฟรนไชส์เครื่องดื่มจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สมูทตี้ น้ำผลไม้ปั่นโกโก้ เต้าหู้นมสด เป็นต้น ส่วนแฟรนไชส์กลุ่มอื่นๆ ที่จะได้รับความนิยมหลังจากการเลือกตั้ง จะเป็นแฟรนไชส์บริการขนส่งสะดวกซักค้าปลีก ความงามสปา รวมถึงแฟรนไชส์การศึกษาที่ปัจจุบันมีหลายๆแบรนด์ให้การพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนไปสู่ระบบออนไลน์คาดหลังการเลือกตั้งกำลังซื้อแฟรนไชส์ฟื้นกลับคืนมา อย่างไรก็ตามหลังจากได้รัฐบาลชุดใหม่เชื่อว่ากำลังซื้อแฟรนไชส์จะกลับมาสู่ภาวะปกติ ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ราคาหลักพัน ราคาหลักหมื่น ไปจนถึงหลายๆหลักล้าน เหมือนกรณีแฟรนไชส์กาแฟคาเฟ่อเมซอน พบว่ามีคนสนใจสมัครแฟรนไชส์ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รายต่อเดือน หรือแม้แต่แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นที่ขยายสาขาไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน สาขาในตอนนี้ และเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ไม่ต้องเหนื่อยในการหาลูกค้า ทำเพียงแค่คัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์ให้ดีเท่านั้น ดังนั้นเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ต้องทำให้ธุรกิจของตนเองขายได้ ถ้าธุรกิจยังขายไม่ได้ แม้แต่จะขวักมือเรียกให้ช่วยมาซื้อก็ไม่มีใครมา เพราะผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์ต้องการลงทุนในธุรกิจที่ปลอดภัย และมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ถ้าธุรกิจใครขายดีก็จะดึงดูดให้ผู้ซื้อเดินเข้ามาหาเอง เพราะเขามองว่าธุรกิจมีความน่าสนใจลงทุน
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด